อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เราอาจจะเคยกินกับหน่อไม้ในรูปแบบอื่นๆครับวันนี้ผมมีหน่อไม้รูปแบบใหม่มานำเสนอครับกับเมนูหน่อไม้ป๊อปเดี๋ยวหน่อไม้ป๊อปจะหน้าตายังไงเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับเดี๋ยวเรามาผสมตัวหมูสับกันเลยครับ ใส่หมูสับลงไปเลยครับ ใส่รากผักชีที่เราซอยลงไปครับ กระเทียมสับครับ พริกไทยครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ หน่อไม้ครับ เพิ่มรสชาติด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ เพิ่มความกรอบด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ซอยใบมะกรูดครับ ตอนนี้เราก็จะได้ส่วนผสมของหน่อไม้ป๊อปแล้วครับเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับตอนนี้น้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเรามาปั้นก้อนหน่อไม้ป๊อปกันครับ ขนาดประมาณนี้ครับใหญ่กว่านี้เดี๋ยวข้างในไม่สุกครับใส่ลงไปทอดเลยครับ เริ่มเหลืองสวยแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมเสียบไม้ครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราจัดใส่จานเลยครับ ผักตกแต่งตามชอบเลยครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน่อไม้ป๊อปเสิร์ฟร้อนๆลองไปทำกันดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับติดตามได้ข้างล่างนี้เลยครับผมมีเทคนิคทำตามง่ายๆทุกคลิปมาฝากห้ามพลาดนะครับ